สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ และวันนี้ก็มาพบกับครูแนนอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูแนน นะคะ มีจุดมุ่งหมายในใจนะคะ อยากให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องมาตราเวลาค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้เรื่องมาตราเวลากันก่อนเลยนะคะ อันนี้เด็กๆสามารถแคปหน้าจอไว้ ทบทวนเพิ่มเติมนะคะได้เลยนะคะ หรือเปิดคลิปครูแนน เน้นย้ำซ้ำเติมทบทวนได้เลยนะคะ มาตราเวลานะคะ 1 วัน 24 ชั่วโมงเป็น 1 วันนะคะ 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงเป็น 60 นาทีนะคะ 60 วินาทีเป็น 1 นาทีนะคะ 52 สัปดาห์เป็น 1 ปี 12 เดือนเป็น 1 ปี 7 วันเป็น 1 สัปดาห์ 30 วันหรือ 31 วันเป็น 1 เดือน 365 วันหรือ 366 วันเป็น 1 ปีนะคะ มาตราเวลานี้เราจะไปใช้เฉลยแบบฝึกหัด 5.4 และ 5.5 กันนะคะ เด็กๆ ไปเฉลย 5.4 และ 5.5 กัน ทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ 1 วันเป็น 24 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงเป็น 60 นาที 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที 1 ปีมี 52 สัปดาห์ 1 สัปดาห์เท่ากับ 7 วัน 30 วันหรือ 31 วันเป็น 1 เดือน 12 เดือนเป็น 1 ปี 365 วัน หรือ 366 วันเป็น 1 ปีนะคะ เมื่อเด็กๆรู้มาตราเวลาแล้ว มาเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องเวลา แบบฝึกหัดที่ 5.4 และ 5.5 กันเลยค่ะ มาดูแบบฝึกหัดแรกเลยค่ะ แบบฝึกหัด 5.4 นะคะ ข้อ 1 นะคะ ให้แสดงวิธีคิดนะคะ 2 เดือน 11 วันคิดเป็นกี่วัน 2 เดือนตามหลักมาตรฐานสากลนะคะ เราจะคิดเป็นเดือนอยู่ที่ 30 วันนะคะ ถ้าไม่บอกว่าลงท้ายด้วยคมหรือยนนะคะ ถ้าลงท้ายด้วยคมจะเป็นเวลา 31 วัน ถ้าลงท้ายด้วยยนจะ 30 วัน แต่เดือนกุมภาพันธ์จะเป็น 28 หรือ 29 วันนะคะ แต่นี้จากโจทย์นะคะไม่ได้บอกว่าเป็น ลงท้ายด้วยคมยนหรือกุมภาพันธ์นะคะ เราใช้หลักตามมาตรฐานสากลนะคะ คือ 30 วันนะคะ 2 เดือน 11 วันคิดเป็นกี่วันนะคะ ก็คิดเป็นนะคะ เนื่องจากนะคะ 1 เดือนเท่ากับ 30 วันนะคะ จะได้ 2 เดือนก็ 2 คูณกับ 30 นะคะ เป็น 60 วันนะคะ แล้วไปบวกกับ 11 เป็น 71 วันนะคะคำตอบก็คือ 71 วันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 ค่ะ 107 สัปดาห์คิดเป็นกี่ปีกี่สัปดาห์นะคะ เนื่องจากมาตราเวลาเมื่อกี้นะคะ 52 สัปดาห์นะคะ เท่ากับ 1 ปีนะคะ เราก็เอา 107 นะคะ หาร 52 นะคะ จะได้2เศษ3นะคะ ดังนั้น 107 สัปดาห์คิดเป็น 2 ปี 3 สัปดาห์นั่นเองนะคะ ก็ตอบ 2 ปี 3 สัปดาห์ค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ 168 ชั่วโมงนะคะ คิดเป็นกี่สัปดาห์นะคะ จากมาตราเวลานะคะ เนื่องจาก 24 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วันนะคะ เจ้าจะคิดได้ว่าเอา 108 นะคะ หารกับ 24 จะได้เท่าไหร่คะ 7 นะคะ ดังนั้น 108 ชั่วโมงนะคะ คิดเป็น 7 วัน 7 วันมีกี่สัปดาห์คะ 1 สัปดาห์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 จึงตอบ 1 สัปดาห์ค่ะ เป็นไงกันบ้างเด็กๆทำกันได้แน่ๆอย่าลืมติ๊กถูกให้ตัวเองนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะที่ข้อ 4 ค่ะ ค่ะ ข้อ 4 ค่ะ โจทย์ถามว่า โดยทั่วไปแมวใช้เวลาตั้งท้อง 65 วัน แมวใช้เวลาตั้งท้องกี่เดือนกี่วัน เนื่องจากนะคะ 30 วันเท่ากับ 1 เดือน แสดงว่า 65 วันเนี่ย ก็เอา 65 ไปหาร 30 นะคะ จะได้ 2 เศษ 5 ก็คือ 2 เดือนกับอีกกี่วันคะ 5 วันนะคะคำตอบก็คือ 2 เดือน 5 วันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ต่ายเป็นสมาชิกชมรมว่ายน้ำตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 นะคะ จนถึงสิ้นเดือนมกราคม พุทธศักราช 2560 นะคะ ต่ายเป็นสมาชิกชมรมนี้กี่ปีกี่เดือน จาก 57 ถึง 60 เนี่ยเป็นกี่ปีคะ 57 58 59 60 นะคะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย มกราพอดีใช่ไหมคะ ต้องกี่ปีคะ 2 ปีนะคะ มกรา เริ่มที่พฤษภา นับไปเลยค่ะ มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ตุลา กี่เดือนคะ 9 เดือนนะคะ ให้เด็กนับไปได้เลยนะคะ ข้อนี้ตอบคือ 2 ปี 9 เดือนนั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 6 ค่ะ นัดออกจากบ้านเวลา 23:45 น.ของวันสิ้นปี ของวันสิ้นปีคือวันที่เท่าไหร่เอ่ย วันสิ้นปี 31 ธันวาคมใช่ไหมคะ วันสิ้นปี มาถึงสถานีรถไฟเวลา 0.30 ก็คือเที่ยงคืน 30 นาทีนั่นเอง ของวันฉลองขึ้นปีใหม่นะคะ นัดใช้เวลาเดินทางสถานีรถไฟนานเท่าใดนะคะ นานเท่าใดคะลูก คือ 45 นาทีนั่นเองนะคะเด็กๆ เพราะว่าทำไมเป็น 45 นาที เพราะอีก 15 นาทีจะเที่ยงคืนนะคะ แล้วบวกไปอีก 30 นาทีที่นัดถึง ใช้เวลาถึงวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็จะเป็น 45 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 6 นะคะ ตอบ 45 นาทีค่ะ และมาดู แบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้ของเรานะคะ แต่ไม่ท้ายที่สุดนะคะ แต่ไม่ท้ายที่สุดนะคะ เป็นแบบฝึกหัด 5.5 นะคะ เป็นเรื่องการเปรียบเทียบเวลานะคะ เป็นเรื่องการเปรียบเทียบเวลานะคะ เด็กๆ ถ้าคิดถึงการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบต้องมีเครื่องหมายอะไร มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ เมื่อเจอคำเหล่านี้จะอยู่เรื่องการเปรียบเทียบนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ 376 นาที เปรียบเทียบกับ 6 ชั่วโมง 14 นาที ดังนั้นเราต้องทำอะไรคะ 376 นาทีเนี่ย เป็นชั่วโมงหรือทำ 6 ชั่วโมง 14 นาที เป็น 14 นาที เด็กๆว่าจะทำอะไรคะ ถ้าทำนาทีเป็นชั่วโมงก็เอา 376 นะคะ หารกับอะไรเอ่ย 60 นะคะ จะได้เท่าไหร่คะ 6 ชั่วโมง 20 6 ชั่วโมงกี่นาทีคะ 6 ชั่วโมง 16 นาทีนะคะ ถ้าทำ6ชั่วโมง14นาทีเป็นนาทีนะคะ ก็เอา6ไปคูณกับอะไรเอ่ย60นะคะ แล้วบวกกับอีก14จะได้เป็น374นาทีนะคะ แสดงว่าข้อ1ตอบว่ามากกว่านั่นเองนะคะ ข้อ2ค่ะ60วัน เปรียบเทียบกับ8สัปดาห์7วันนะคะ เราเอาจากมาตราส่วนมาเมื่อกี้นะคะ ลองเปลี่ยนสัปดาห์เป็นวันดูนะคะ8 1สัปดาห์มีกี่วันนะคะ7วัน ถ้า8สัปดาห์ล่ะมีกี่วัน8สัปดาห์มี56วัน56บวกกับอีก6บวกกับอีก5เป็นเท่าไหร่คะลูก61นะคะ แสดงว่า60วันเนี่ยน้อยกว่า8สัปดาห์5วันนะคะ เพราะ8สัปดาห์5วันเป็น61วันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ3ค่ะ7นาที34วินาทีเปรียบเทียบกับ464วินาทีนะคะ เด็กเปลี่ยนอะไรเอ่ย เปลี่ยนง่ายๆนะคะ ลองคิดง่ายๆ เอา7นาทีนะคะ ไปคูณกับ60นะคะ จะได้420และบวกกับอีก34นะคะ เป็น454นาทีนะคะ แสดงว่า454นาทีเนี่ยน้อยกว่า464วินาทีนะคะขอโทษค่ะ454วินาทีน้อยกว่า464วินาทีนะคะ ต่อไปข้อ4 120ชั่วโมงเปรียบเทียบกับ4วัน18ชั่วโมง1วันมีกี่ชั่วโมงนะคะ1วันมี24 <coughs> ขออภัยค่ะ1วันมี24ชั่วโมง ถ้า4วันล่ะมีกี่ชั่วโมงก็เอา24คูณกับ4เป็น96และอย่าลืมบวกกับอีก18เป็น114ชั่วโมงนะคะ แสดงว่า120เนี่ยมากกว่า4วัน18ชั่วโมงนะคะ ข้อ5ค่ะ3ปี3เดือนเปรียบเทียบกับ40เดือน เราต้องมาคิดที่3ปี3เดือนนะคะ1ปีมีกี่เดือนคะ1ปีมี12เดือนนะคะ ถ้า3ปีมีเท่าไหร่36เดือนและอย่าลืมบวกกับอีก3นะคะ จะได้39แสดงว่า3ปี3เดือนเนี่ยน้อยกว่า40เดือนนะคะ เด็กต้องแปลงก่อนนะถึงจะรู้ว่าเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ และสุดท้ายค่ะข้อ6ค่ะ110สัปดาห์กับ2ปี4สัปดาห์นะคะ เมื่อกี้มาตรานะคะ1ปีมีกี่สัปดาห์นะคะ 1 ปีมี 52 สัปดาห์นะคะ ถ้า 2 ปีล่ะมีกี่สัปดาห์นะคะ ก็คือ 104 นะคะ อย่าลืมไปบวกกับอีก 4 นะคะ กลายเป็น 108 ดังนั้น 110 สัปดาห์นะคะ มากกว่า 2 ปี 4 สัปดาห์นั่นเองนะคะ เด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ ทำได้ไหมเอ่ยนะคะ เด็กๆต้องเปรียบเทียบก่อนนะคะ ต้องแปลงหน่วยให้ทำไมกันก่อน ต้องแปลงหน่วยให้เท่ากันก่อนถึงจะเปรียบเทียบกันได้นะคะ ถ้าแปลงหน่วยเป็นชั่วโมงก็ต้องชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ถ้าแปลงเป็นวันก็เป็นวันเหมือนกัน เป็นนาทีก็ต้องเป็นนาทีเหมือนกันถึงจะเปรียบเทียบกันได้ หน่วยต้องเหมือนกันถึงจะเปรียบเทียบกันได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ โอ้โห มาจนถึงแบบฝึกหัดข้อ 2 ใหญ่แล้ว แบบฝึกหัดสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ มีทั้งหมดด้วยกันกี่ข้อเอ่ย 4 ข้อใช่ไหมคะ มาดูข้อ 1 เลยค่ะ ให้เด็กๆแสดงวิธีคิดนะคะ ให้เด็กแสดงวิธีคิด ข้อ 1 บอยและเอกกระโดดเชือกคนละ 150 ครั้ง บอยใช้เวลา 2 นาที 35 วินาที เอกใช้เวลา 150 วินาที ใครกระโดดเชือกน้อยกว่า เป็นเรื่องการเปรียบเทียบอีกแล้วนะคะครูแนนบอกเลยว่าจะเปรียบเทียบกันได้ก็ต่อเมื่ออะไรคะ หน่วยทำไมเหมือนกัน หน่วยเหมือนกันนะคะ มาดูวิธีคิดกันเลยนะคะ มาดูวิธีคิดนะคะ เปลี่ยน 2 นาทีเป็นวินาทีก่อนนะคะ โดยดูจากไหนคะ มาตราส่วนนะคะ ที่บอกว่า 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที ดังนั้น 2 นาทีก็เอา 2 คูณกับ 60 นะคะ จะได้ 120 วินาทีนะคะ และอย่าลืมไปบวกกับอีก 35 วินาทีนะคะ จะได้เป็น 155 วินาทีนะคะ แสดงว่าบอยเนี่ยใช้เวลาไป 155 วินาทีนะคะ ซึ่งเอกใช้เวลาไป 150 วินาทีนะคะ แสดงว่าใครใช้เวลาน้อยกว่ากันคะ เอกใช้เวลาน้อยกว่าบอยนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีคิดนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 นะคะ โจทย์ถามว่า สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่ 1 ใช้เวลาทำ 5 สัปดาห์ 4 วัน สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่ 2 ใช้เวลาทำ 1 เดือน 15 วัน สิ่งประดิษฐ์ชิ้นใดใช้เวลาทำมากกว่ากัน เปรียบเทียบอีกแล้วนะคะ เราต้องทำหน่วยให้ทำไมกันก่อน เท่ากันก่อนนะคะ เปรียบเทียบสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่ 1 กับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่ 2 นะคะ เปรียบเทียบกันหน่วยต้องทำไมกันคะเด็กๆ หน่วยต้องเหมือนกันนะคะ เราจะแปลงเป็นอะไรดี แปลงเป็นวันนะคะ มาดูเลยนะคะ มาดูสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่1ก่อนนะคะ ในคอลัมน์แรกนี้นะคะ ในคอลัมน์แรกนี้นะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่1นะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่1นะคะ ใช้เวลา 5 สัปดาห์ 4 วัน เราต้องรู้ก่อนว่า 5 สัปดาห์เนี่ยเป็นกี่วันนะคะ เนื่องจากนะคะมาตราส่วนบอกว่า 1 สัปดาห์มี 7 วัน ถ้า 5 สัปดาห์ล่ะมีกี่วันคะเด็กๆ ก็คือ 35 วัน และอย่าลืมไปบวกกับอะไรด้วย อย่าลืมไปบวกกับ 4 นะคะ แสดงว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่1นะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด 39 วันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2กันเลยในคอลัมน์นี้นะคะ ในคอลัมน์นี้นะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2นะคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ใช้เวลาทำ1เดือน15วันนะคะ แสดงว่าเราต้องเปลี่ยนเดือนเนี่ยเป็นวันก่อนนะคะ 1เดือนเป็น30วันนะคะ 30บวกกับ15นะคะ เป็น45วัน ดังนั้นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2นะคะ ใช้เวลาทำ45วันนะคะ ทีนี้เรามาตอบคำถามได้แล้วนะคะ เด็กๆคะ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นใดใช้เวลาทำมากกว่ากันคะ ตอบเลยคือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่2ใช้เวลาทำมากกว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นที่1นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ3ค่ะ บ้านของนุ่นนะคะ ใช้เวลาก่อสร้าง1ปี7เดือน บ้านของเต้ใช้เวลาก่อสร้าง21เดือน บ้านใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่ากัน เปรียบเทียบอีกแล้วนะคะ หน่วยต้องทำไมกัน เหมือนกัน เรามาคิดที่บ้านของ นุ่นกันเลยนะคะ จากมาตราส่วนนะคะ 1 ปีเท่ากับ 12 เดือนนะคะ 1 ปีก็เอา 1 ปี 12 เดือน 12 บวกกับ 7 เป็นเท่าไหร่คะ 19 เดือน แสดงว่านุ่นใช้เวลา 19 เดือนนะคะ บ้านเต้ใช้เวลา 21 เดือน แสดงว่าบ้านใครใช้เวลาก่อสร้างมากกว่าคะคำตอบคือ บ้านเต้ใช้เวลามากกว่านุ่นนั่นเองนะคะ และมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ และมาถึงข้อสุดท้ายแล้ว เจี๊ยบใช้เวลาทำขนม 2 ชั่วโมง 44 นาทีนะคะ ต้าใช้เวลาทำขนม 140 นาทีนะคะ ใครใช้เวลาทำขนมน้อยกว่า เป็นเรื่องเปรียบเทียบอีกแล้วนะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องเปรียบเทียบนะคะ โดยการต้องทำหน่วยให้ทำไมก่อน เท่ากันก่อนนะคะ ไปคิดที่บ้านของเจี๊ยบเลยนะคะ 2 ชั่วโมงนะคะ เราต้องคิดเป็นอะไรก่อน คิดเป็นนาทีก่อนนะคะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที ถ้า 2 ชั่วโมงมีเวลาเท่าไหร่คะ 120 นาที แต่เจี๊ยบใช้เวลา 2 ชั่วโมง 44 นาทีนะคะ คิดเป็นเอา 120 นะคะ ไปบวกกับ 44 จะได้เป็น 164 นาทีนะคะ เจี๊ยบใช้เวลาไปทั้งหมด 164 วินาที ส่วนต้านั้นใช้เวลาไปเพียง 140 นาทีนะคะ ขออภัยค่ะ โจทย์ถามว่าใครใช้เวลาทำขนมน้อยกว่า คำตอบก็คือ ต้านั่นเองนะคะ ต้าใช้เวลาทำขนมน้อยกว่าเจี๊ยบนะคะ นะคะ และวันนี้ก็จบแบบฝึกหัด 5.4 และ 5.5 แล้วนะคะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆคะ เรื่องเปรียบเทียบนะคะ เรามาสรุปพร้อมกันอีกรอบนะคะ เราจะเปรียบเทียบกันได้ เราต้องแปลงหน่วยให้ทำไมกันก่อนคะเด็กๆ เราต้องแปลงหน่วยให้เท่ากันก่อนนะคะ ถึงจะเปรียบเทียบได้ว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ถ้าแปลงเป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงเหมือนกัน นาทีก็นาทีเหมือนกัน แปลงเป็นวินาทีวินาทีเหมือนกันนะคะ หน่วยการเปรียบเทียบต้องเหมือนกันนะคะ ถึงจะเปรียบเทียบกันได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูแนนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ